ทั้งชีวิตฉันหาเงินได้มากมาย ฉันไม่เคยสนใจว่าใครจะมีความทุกข์หรือความสุข คนเราต่างก็ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด มันไม่มีทางที่จะมีคนได้รับผลประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ถ้ามีคนหนึ่งได้อีกคนก็ต้องเสีย ฉันมันตัวคนเดียว ฉันไม่ต้องการใคร และฉันต้องเอาตัวให้รอด
ผมขอเถอะนะป้า ป้าช่วยผมหน่อย ผมไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วจริงๆอะครับ
ก็ฉันบอกไม่ให้ยืมไง
ป้ามีเงินต้องเยอะอะแค่ค่าเทอมเด็กคนเดียว ป้าไม่คิดจะช่วยหน่อยเหรอ
เงินฉันน่ะ ฉันหามาฉันเก็บไว้ใช้เอง ไม่ใช่ให้คนอื่นเขายืมไปทั่ว
เออเจ๊ฉันขอเป็นเย็นกว่านี้ได้ไหมจ๊ะ ฉันเพิ่งจะเปิดร้านเองยังไม่มีคนมาซื้อข้าวเลย
ได้ไงกัน เสียเวลาฉันไปไปมามาสองสามรอบ
นะเจ๊หรือฉันให้คนเอาไปให้ที่บ้านก็ได้ ตอนนี้ฉันไม่มีจริงๆ
อย่ามาเรื่องมาก ถ้าไม่มีวันนี้ก็ไม่ต้องขาย เอาของออกจากแผงฉันไปเลย ถ้าไม่จ่ายอ่ะ ฉันจะให้คนมารื้อแผงแก จะเอายังไงฮะ
เจ๊อย่าไล่ฉันเลยนะ ฉันขอเถอะ
ขอเหรอ ฉันจะขอเหมือนกัน ไม่ต้องขายไปแล้ว ออกไปเลย
เจ๊อย่าทำแบบนี้เลยนะ เจ๊
ไปเลยนะ ไปขายที่อื่น ไป
ฉันขอสาบให้ฉันไม่ตายดี ไม่เหลือใครในวันที่แกใกล้ตาย
คนอย่างฉันน่ะ มันไม่ตายง่ายหรอก ฉันจะอยู่เก็บต้นเก็บดอกพวกแกให้ครบเลย ทำไมกัน ทั้งๆที่ฉันมีทุกอย่าง เงินทอง บ้าน สมบัติมากมาย แต่ทำไมชีวิตฉันไม่มีความสุขเลย
คำเอาเรื่องนะ พี่แบ่งให้ อ่ะ นี่อ่าเย็น
ทำไมเด็กพวกนั้นถึงมีความสุขกับการแบ่งไอติมกินกันคนละครึ่งล่ะ นี่ไงพอไม่มีเงินก็เป็นทุกข์ คนเราอ่ะต้องมีความสุขเพราะมีเงินจริงๆนั่นแหละ ถ้าไม่มีเงินเราก็ไม่มีค่าอะไรเลย
ยาย ยายเป็นอะไรไหมคะ ยาย เดี๋ยวยายไปนั่งตรงนู้นก่อนนะคะ ยายเป็นไงบ้างคะ ดีขึ้นไหม
ยายไม่เป็นไรมากแล้วขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรค่ะยาย หนูเห็นยายเป็นลมก็เลยไปช่วย
เอาไปเถอะถือว่าตอบแทนที่ช่วยฉัน
ขอบคุณนะคะ ผมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
จะรีบไปไหนอ่ะ
ไปไหนมาเนี่ยซิวแล้วซื้ออะไรมา
หนูซื้อข้าวมาเลี้ยงฉลองวันเกิดพี่พึ่งค่ะ
แต่วันเกิดพี่เลยมาแล้วนะ
ก็เลี้ยงย้อนหลังไงคะ
แล้วนี่ไปเอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ
หนูไปช่วยยายไว้ค่ะ เขากำลังจะเป็นลม แล้วยายก็ให้เงินมาค่ะ แต่ตอนแรกหนูก็ไม่เอานะคะ ยายเขาไม่ยอม หนูก็เลยซื้อข้าวมาเลี้ยงฉลองวันเกิดพี่พึ่งไง
แล้วทำไมซิวไม่เก็บไว้ใช้เองล่ะ
หนูอยากซื้อให้พี่พึ่งเพราะว่าพี่พึ่งดูแลหนูมาตลอด
ขอบใจมากนะซิว
ยายคนนั้นเองค่ะที่ให้ตังหนู
นั่นมันป้าคนนั้นนี่นี่ค่ะเดี๋ยวหนูช่วยถือเข้าบ้านนะคะ
ไม่เป็นไรฉันถือเองได้ เอามา
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูช่วยป้าของเต็มมือเลย
นี่บ้านพวกเธอเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วพ่อแม่พวกเธอล่ะไปไหน
พ่อแม่เขาทิ้งหนูไปตั้งแต่หนูอยู่ม หก แล้วค่ะ หนูก็เลยต้องเลิกเรียนเพื่อที่จะมาส่งน้องเรียน
แล้วนี่เธอทำงานอะไร
หนูทำงานอยู่โรงงานเย็บผ้าค่ะ
งั้นฉันกลับก่อนนะ
สวัสดีค่ะ บาซิลเข้าบ้านมากินข้าวดีกว่า
นี่ฉันใช้ชีวิตจนอายุป่านนี้ เก็บเงินได้ห้าสิบล้านเลยเหรอ ห้าสิบล้าน กับคนแก่ที่ใกล้ตาย ฉันจะไปทำอะไรได้ นี่ฉันเก็บเงินมาจนอายุป่านนี้ ฉันมีความสุขจริงๆเหรอ หนู
คุณยายสวัสดีค่ะ
อ่ะยายซื้อข้าวมาให้
ขอบคุณมากนะคะยาย
ทำไมต้องดีใจขนาดนั้นด้วย
ซิล
พี่พึ่ง
สวัสดีค่ะป้า
พี่ยายซื้อข้าวมาให้ เรามากินข้าวกัน
เดี๋ยวซิลกินก่อนเลยนะ พี่ยังไม่ค่อยหิวอ่ะ ทำงานมาเหนื่อยๆ
ค่ะ
แค่ข้าวกะเพราอ่ะทำไมต้องดีใจขนาดนั้น นี่ไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลยเหรอ
ก็ไม่ถึงกับขั้นไม่เคยกินหรอกค่ะ แต่หนูซื้อให้น้องกินบ่อยๆไม่ได้ เพราะรายได้หนูมัน
พี่พึ่งหนูแบ่งครึ่งหนึ่งให้พี่แล้วนะ
อ้าวกินแค่นั้นแล้วมันจะไปอิ่มเหรอ
นานๆหนูจะได้กินของอร่อยหนูก็อยากให้พี่พึ่งกินด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะยายให้
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันๆเราทำอะไรบ้างเนี่ยเห็นอยู่แต่บ้าน
ตอนนี้โรงเรียนหนูปิดอยู่ค่ะ หนูเลยไม่ได้ไปไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูไม่มีเงินด้วย
เอาอย่างนี้ช่วงกลางวันก็ไปอยู่บ้านยายละกัน
หนูไปอยู่บ้านยายได้เหรอคะ
ได้สิยายอะอยู่บ้านคนเดียว อ่ะทำไมไม่เข้ามาล่ะ
คือหนู
อ่ะตรงนั้นมีสายยางไปล้างเท้าก่อนไป
ค่ะยาย
อ้าวจะไปนั่งตรงนั้นทำไมขึ้นมานั่งข้างบนสิ
หนูกลัวโซฟาเลอะค่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาดูทีวีไหมเดี๋ยวยายเปิดการ์ตูนให้
ดูค่ะ ยาปวดคอเหรอคะ
ก็ยายแก่แล้วนี่
หนูนวดให้ไหมคะ
ทำเป็นเหรอตัวแค่เนี้ย
บางทีหนูก็นวดให้พี่ค่ะ พี่ทำงานหนัก
อ่ะอ่ะไหนมาลองดูซิ
สบายนะคะยาย
อืมนวดไปเถอะอ้าวแล้วพี่ยังไม่กลับมาเหรอ
อ้าวป้าสวัสดีค่ะ
พี่พึ่ง นี่ค่ะ
ซิวไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยไม่ได้ไปขโมยใครมาใช่ไหม
เปล่านะหนูไม่ได้ทำ
บอกพี่มาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ซิวไม่ได้ไปขโมยใครหรอกฉันให้เองแหละ
แล้วป้าให้ค่าอะไรอะคะ
ซิวอ่ะมันช่วยนวดให้ฉันวันนี้ตัวแค่นี้อ่ะเก่งไม่ใช่เล่นนะ
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วนี่คิดว่าจะเลี้ยงน้องได้ไปถึงเมื่อไหร่
หนูเป็นแค่สาวโรงงานจบแค่ม หก เงินเดือนหนูก็ไม่เท่าไหร่ แต่หนูจะพยายามเลี้ยงน้องให้ดีที่สุดนะคะ
แล้วอยู่อย่างนี้ต่อไปอ่ะ คิดว่าจะอยู่ได้เหรอซิ้วมันก็โตขึ้นทุกวัน ค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
หนูก็คงต้องทำงานให้หนักขึ้นนะคะ ยังไงหนูก็สัญญากับตัวเองไว้แล้วว่าจะส่งให้น้องเรียนจบให้ได้ พ่อแม่ก็ทิ้งหนูไป หนูไม่อยากให้น้องต้องลำบากเหมือนหนูอะค่ะ
ซิว มานี่หน่อยสิ
ค่ะยาย
ไหนบอกยายสิโตขึ้นอยากเป็นอะไร
หนูไม่รู้ค่ะแค่หนูไปโรงเรียนแล้วไม่โดนเพื่อนล้อว่าจนหนูก็ดีใจแล้ว ถ้าโตขึ้นหนูมีเงินหนูจะสงสารคนจน หนูจะเอาเงินที่ได้ไปช่วยเหลือคนอื่นค่ะ หนูไม่อยากเห็นคนจน
นี่ฉันคงเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วสินะ ซิว
ยายสวัสดีค่ะ
อ่ะยายให้
อะไรหรอคะยาย
ซิวไม่ต้องเปิดนะไว้วันไหนอ่ะยายไม่ได้มาหาแล้วค่อยเปิดสัญญานะ
ค่ะหนูสัญญา
งั้นยายกลับบ้านก่อนนะ
ทำไมยายรีบกลับจัง
ยายมีธุระนะ
งั้นหนูไปส่งไหมคะ
ตัวแค่นี้อ่ะจะไปส่งยายไม่ต้องหรอกยายกลับเองได้ หนูอ่ะดูแลตัวเองดีๆนะ โตไปอ่ะขอให้เป็นคนดีอย่างที่บอกยายไว้ ถ้ายายอ่ะไม่ได้มาหาหนูอีกอย่าลืมคิดถึงยายด้วยนะ
ยายจะไปไหนแล้วคะ
ไม่ต้องรู้หรอกเราอ่ะ
สบายนะคะยาย
อืมนวดไปเถอะ
ถ้าโตขึ้นหนูมีเงินหนูจะสงสารคนจน หนูจะเอาเงินที่ได้ไปช่วยเหลือคนอื่นค่ะ
ตั้งแต่ฉันเกิดมาทั้งชีวิต คงมีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ที่ฉันมีความสุขที่สุดละมั้ง ไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะมีวันที่ฉันหลับได้สบายอย่างนี้
ซิลวันนี้ไม่ได้ไปบ้านยายเหรอ
ไม่ได้ไปค่ะวันนี้ยายไม่ได้มารับ
อะไรอ่ะ
ยายให้ไว้ค่ะยายบอกว่าถ้ายายไม่ได้มาหาก็เปิดดู
ขอมอบทรัพย์สินทั้งหมดที่ฉันมี ให้กับนางสาวพัทราแสงอุไร และเด็กหญิงพัชราแสงอุไรทั้งหมด ขณะที่ฉันเขียน ฉันมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน
นี่ค่ะ
เดี๋ยวประทับตราตรงชื่อด้วยนะครับ
ยายเป็นไรหรอพี่พึ่ง
ไปเร็วซิวไป คุณป้า ไปเร็วซิว
ยาย ยาย ยายเป็นไรยายตื่นสิ ยาย ขอบคุณที่ให้ชีวิตหนู หนูจะเป็นคนดี